Best Practice การพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาพลศึกษา จัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้รูปแบบเทคนิค Coaching ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี นางสาว Jityada Muenjaroen ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เริ่มมีการกล่าวถึงมากขึ้น และยังเป็นนโยบายการจัดการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการ จากการค้นคว้าและศึกษากระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จึงเห็นถึงความสำคัญในการนำการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มาปรับใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ และเห็นว่าสามารถนำนโยบายชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี นำมาประยุกต์ผ่านกระบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เทคนิค Coaching ได้อย่างเหมาะสม วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้สูงสุด โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จัดการเรียนรู้รูปแบบเทคนิค Coaching ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจ ทักษะกีฬา ในเรื่องที่เรียนอย่างแท้จริง โดยการให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยอาศัยความร่วมมือจากกลุ่ม สาม เพื่อให้นักเรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาพลศึกษา เป้าหมายในการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค Coaching ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทำให้ได้แผนการจัดการเรียนรู้สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ เป้าหมายเชิงคุณภาพ การจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค Coaching สามารถส่งเสริมให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เครื่องมือที่ใช้ หนึ่ง กระบวนการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ จากการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และกระบวนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค Coaching สอง แผนการจัดการเรียนรู้ จากการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และกระบวนการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค Coaching เรื่องการส่งลูกฟุตซอลด้วยหลังเท้า หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตซอล รหัสวิชา พ สามหนึ่งศูนย์สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สาม แบบสังเกตชั้นเรียน คือการจัดการเรียนการสอนโดยครูและกลุ่ม พี แอล ซี สี่ แบบบันทึกกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ห้า ภาพจากกล้องดิจิตอล วีดิทัศน์ การเก็บรวบรวมข้อมูล แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นแผน ทั้งครูต้นแบบ ครูผู้สอน ได้ร่วมกันออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีความน่าสนใจ มีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และปฏิบัติงานอย่างร่วมมือร่วมพลัง เด็กที่เรียนเร็วหรือเก่ง จะคอยดูแลช่วยเหลือเด็กที่เรียนช้ากว่า พากันเรียนไปพร้อมๆกัน โดยไม่ทิ้งใครเลย เปิดใจยอมรับฟังกันอย่างเข้าใจ สอง ขั้นดู เป็นขั้นที่ Model Teacher นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้แก้ไขปรับปรุงจากข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของกลุ่ม พี แอล ซี และกลุ่ม พี แอล ซี เข้าร่วมสังเกตการเรียนรู้ของผู้เรียน ว่ามีพฤติกรรมต่อการเรียนรู้ในชั่วโมงนั้นอย่างไรบ้าง สาม ขั้น C เป็นขั้นที่กลุ่ม พี แอล ซี ร่วมกันสะท้อนคิด สิ่งที่สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนในห้องเรียน หรือบอกครูผู้สอนว่ามีนักเรียนคนใดบ้างที่มีท่าทางเบื่อหน่าย สีหน้าบ่งบอกถึงความไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูสอน เพื่อนๆไม่ช่วยเหลือ นั่งคนเดียว หรือถูกทิ้ง เพื่อครูผู้สอนจะได้นำผลการสะท้อนคิดของกลุ่ม พี แอล ซี ไปปรับแก้ไขในการสอนในชั่วโมงต่อไป ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ได้กระบวนการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ จากการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และกระบวนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค Coaching ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ได้เห็นพัฒนาการบทบาทของผู้บริหาร ครู และนักเรียน จากการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และกระบวนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค Coaching ผลที่เกิดกับชุมชน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา และองค์การบริหารส่วนตำบลบึง ให้ความสำคัญ สนับสนุน และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน และพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ประโยชน์ที่ได้รับ การนำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการเปิดชั้นเรียน และกระบวนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค Coaching ในการจัดการเรียนรู้ไปใช้ พัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน รายวิชาพลศึกษา เพื่อการพัฒนาความสามารถทักษะกีฬาของนักเรียนให้เต็มศักยภาพ นักเรียนได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมให้มีความสามารถสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จัดกิจกรรมให้นักเรียนแบบหลากหลาย ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการเรียน โดยมีครูผู้สอนเป็นพี่เลี้ยงหรือ Coaching ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารได้ศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องการเปิดชั้นเรียน ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ให้คำปรึกษาและสร้างแรงจูงใจในการทำงาน ให้ความสำคัญ สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง ครูเอาใจใส่ดูแลนักเรียน และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความมุ่งมั่นในการเปิดชั้นเรียน และมีการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม ผู้ปกครองให้ความสำคัญ และสนับสนุนส่งเสริมการเรียนการสอนของบุตรหลาน สี่ นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ใฝ่เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง นักเรียนมีทักษะกีฬามากขึ้น และมีความสุขในการเรียนวิชาพลศึกษา บทเรียนที่ได้รับ ครูนำแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ผ่านกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เทคนิค Coaching ปรับเป็นแผน C เพื่อใช้สอนในครั้งต่อไป การเผยแพร่ เผยแพร่ข้อมูลผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ เผยแพร่ข้อมูลผ่านช่อง YouTube คุณครู Jityada Muenjaroen ขยายผลให้กับครูผู้สนใจในสถานศึกษา นำสู่การปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนทุกรายวิชา รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัล Best Practice ครูผู้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียนโดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลครูผู้สอนดี ระดับ Smart Teacher โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้า นางสาว Jityada Muenjaroen ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ